สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาหมู่เพื่อนหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวหลงบ้านนา มื้อนี้สาวหลงก็ได้มาดอง มาซอยเวียกดองเพิ่น อยู่ที่อันบ้านนากอย เมืองจำพร หรือว่าเมืองไชภูทองวะ สาวหลงก็บ่มั่นใจเนาะ ก็ได้มากับอันสาวอ้อเพิ่น ตอนนี้สาวหลงก็ได้มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วท่านผู้ชม ประมาณ 3 โมงแลงเพิ่นสิเข้าพาขวัญว่าซั่น ดองนี่กะสิว่าใหญ่ก็ว่าใหญ่ท่านผู้ชม ว่าน้อยก็ว่าน้อย แบบว่าเพิ่นบ่ได้ใส่บัตรเชิญ แต่เพิ่นฆ่า เพิ่นล้มงัวประมาณสี่โต แบบว่าเบียร์เพิ่นก็เอา 50 ลัง ข้าวปุ้น 100 โลพุ้นนะ ก็สิหรูคักหั้นนะ แบบว่าก็แบบเผลอๆ กว่าฮอดใส่ซองใส่บัตรเชิญอีก เพิ่นเล่าเอา สาวหลงกะมานำเป็นหมู่นำสาวอ้อเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่มาก็เลย เพิ่นชวนก็เลยมานำเพิ่น ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเข้ามากินข้าวอยู่ในเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชม เพิ่นให้เข้ามากินข้าวอยู่ในเฮือนเพิ่น ของกินเพิ่นก็จะมีอัน ขั่วหรือลาบ ลาบเนาะ นอนเพีย อันนี้เป็นตัวดิบ อันนี้เป็นตัวสุก มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ สาวหลงบ่ได้เอาอันขากล้องมาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนกิน
จักสิชวนกันไปซะละ
กินแบบนี้แหละ เบิ่งสาวอ้อกินก็พอ แซ่บ
มันดิบ ได้ข้าว ข้าวบ่มีจ้ะ
ข้าวเพิ่นกะ
กินเลยดิ กิน ตัวเองนั่นแหละสิกิน
หลังจากกินข้าวแล้ว ซุเพิ่นก็สิพากันมาล้างถ้วยล้างผักท่านผู้ชม ผักกะหล่ำเอาไว้เฮ็ดเหยื่ออันข้าวปุ้น มีแต่บ้านห้วยยางอยู่ในนี้ บ่มีอันนั้นเนาะ บ่มีปีเนาะ บ่เฮ้ย ปีกับผักเสริม
แต่ว่าเทียง
เนี่ยข้าวปุ้นนั่น
บ่แม่นหยัง
แม่นแล้ววะ
ปีกับผักเสริมบ่ได้มีน่ะ
ได้ผักเสริมยังหัวมีซอยใช่นี่
แม่ย่าหอบบ้านจักสิเอาผู้ใดกันแน่
ໂອ້ຍ ເອີ້ນໄວ້ຊື່ແຫຼະ ເຂົາບໍ່ເອົາ.
ສ່ວນໂຊນນະເພິ່ນກໍຈະເປັນບ່ອນທີ່ເພິ່ນອັນຄົວຊີ້ນ ຊອຍຊີ້ນ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເວລາເພິ່ນຂ້າງົວອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປຊອຍໄວ້ໃນຫັ້ນ. ສາວຫຼົງກໍບໍ່ກ້າໄປດອກ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົາເນາະ ກະອາຍເພິ່ນ. ນີ້ກໍຈະເປັນພະແນກຂອງຜູ້ຍິງເພິ່ນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຊອຍໄປອັນລາບໄປກ້ອຍອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ຊີ້ນງົວ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ເດັດຜັກເສີມ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຊ່ອຍວຽກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເອົາໄປໃສ່ລາບ ຫຼືວ່າເຮັດເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນເນາະ. ຊາມບັກໃຫຍ່. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊ່ອຍວຽກອີ່ຫຍັງແລ້ວ ທ່ານຜູ້ຊົມ ສາວອ້ອມເພິ່ນກໍຊິມາແຕ່ງໜ້າໃຫ້ເຈົ້າສາວ. ອັນນີ້ຈະເປັນເຈົ້າສາວຂອງເຮົາເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງໄປຈ້າງຊ່າງອີ່ຫຍັງດອກ.
<coughs>
ເພິ່ນເກົາຜົມແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຊ່າງຈຳເປັນເນາະ
ຊ່າງຈຳເປັນວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ງໜ້າແລ້ວບໍ່ ຈັ່ງເອົາອັນນີ້ໃສ່ ຫຼືແນວໃດ?
ເບິ່ງຫາລາວລອງຈັກຄລິບລະ
65 ຄລິບ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ.
ເພິ່ນເຈົ້າຄືລົງຫຼາຍຄລິບແທ້?
ຕອນໃດ?
ເຂົາວ່າເຈົ້າລົງຮອດ 65 ຄລິບແລ້ວ.
ມີຢູ່ນີ້ ປະມານເດືອນປາຍ.
ຄືຊິແມ່ນ.
ອີກ 2 ເດືອນກັບ 1,000 ກໍໄດ້ ໄດ້ກິນ.
ສາທຸ.
ລ້ຽງເດ້.
ໄດ້ນະ.
ເດືອນເທົ່າໃດ? ໄປແມ່ ໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃຕ້ ບໍ່ໄດ້ໄປດອກ. ໂອ້ ເຕັກແທ້
ໃຜ?
ເພິ່ນເອົາອັນ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງກໍເຮີ້ຍ?
ກົງເກົ້າ.
ກົງເກົ້າ.
ໂອ້ຍ ເດ້ພີ່ຊາຍເອີຍ ຈະຖ່າຍເດີ ມາແຖວນີ້ມັນເປັນຕາຫົວ.
ຖືວ່າຍັງແຮງຕະຫຼົກແຕ່
ໃຊ່.
ເຮັດໃຫ້ຍາກນະກະຈາກໄປ. ໂອ້ຍ ຄັນວ່າມັນຊິງາມ ທາຂີ້ມັນກໍງາມເລີຍ. ມັນກໍຊິຫຼາຍຄືກູນີ້ ມັນຊິຈະທາລຸ້ນຫຼູໆແພງໆ ກໍບໍ່ງາມ.
ໂອ້ຍ ທາມັນກໍຕ້ອງບຳລຸງໜ້າງາມ. ເທົ່າໃດນີ້ຄະ?
ເຮີ້ຍ ທາເລັບກູແດ່ດີກວ່າຢູ່ລະ.
ມາ ມາ ເອີ ທາ
ຈຸ້ມໄດ້ທາເລັບ ສີເລັບມາ.
ທາໃຫ້ກູກ່ອນ.
ບໍ່ເອົາສີນະ.
ມັນເບິດອັນນີ້ ມັນ ອ່ະ ທາໃຫ້ ມາທາ ກູທາເລັບບໍ່ເປັນເດີ.
ນີ້ສະບາຍເລັບນີ້ມາດູ.
ງາມບາດນີ້ ປິ່ນປັກ ປິ່ນປັກເຮີ້ຍ.
อ๋อโซเฟีย
เออนั่นบ่
มาหาเลยได้อยู่เทิงนี่เด้อเพื่อน มาหาเลยอยู่เทิงนี่
เงี่ยงก็งามได้
มาหาเลยเจ๊อยู่เทิงนี่นะ เจ๊ปูหน้านี่อีกกระปูหน้ามาหา
บ่เฮ้ย ให้ความคิดเห็นนะแม่เงี่ยงหรือเซิง
งามแล้วเซ็กซี่
งามแล้วเออ้
โอ
แบบว่าเสียบอะนะเสียบปิ่นนะ
งามงาม
ปิ่นอยู่บ่นี่บ่
ไอ้ความคิดเห็นกูก็ว่างามแล้วน้องเห็น
เห็นบางคนก็คือเงี่ยงเงี่ยงได้
เสีย
สั่งปูเด้อเอาตัวมันบ่มีอันนั้นได้บ่
บ่มีอันโก ดึงออกอันนั้น
โอ้ยมาเจ็บ
นี่ระวังมันตก
มันไม่ได้สบาย ไม่สบายเอาใส่สบายก็ได้
อย่าพาทูก่อน
อย่าพากิน
สิวะ ปู่ได้
ได้ได้อู้
หันหลังมา
เออ
นี่ มึงเบิ่งเอามึงเบิ่งเอานี่
เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่ท่านผู้ชม
แต่งเอาเองชีชอบมึงงามเลยหนู กูยัง
ฮะอายกล้องอีกแล้ว
หัดกูแต่งกูเอา
ไปถ่ารุ่นกันเลยเนาะท่านผู้ชมว่า สิออกมางามส่ำใด เจ้าสาวเพิ่นก็ได้แต่งหน้าแล้วท่านผู้ชม งาม ส่วนสาวๆ
ใส่ด้วยมึง
โอ้เฮ้ยอีได้
มีแต่ผู้สาว มีแต่คนงามๆท่านผู้ชม
พูดว่าหนุ่มกระชาก ตายเลยเนี่ย
หลังจากถ้าเจ้าบ่าวแห่มาท่านผู้ชมซุมเฮาก็สิได้กินข้าวก่อน
สิบ่กินนะมึงอยาก
เจ้าสาว
โอ้ยน้ำแข็งอยู่ บนเต็ม
มีข้าวปุ้นแล้วก็ลาบคือมื้อเช้านี่แหละ มาเด้อท่านผู้ชมกินข้าวนำกันอีกเด้อ เทื่อที่สอง ตอนนี้เจ้าบ่าวเพิ่นกำลังแห่มาแล้วท่านผู้ชมสุภาพสาวลงก็สิมาจับผักกระตูเงินกระตูคำเนาะ
ไปเอาพ่อจุพุ่นพ่อบ่
นี่ก็สิมา แห่เอาเคยเนาะเคยกำลังมาเฮือนไผ่เนาะ ບັນຍາກາດຄຶກຄື້ນມ່ວນແທ້ເນາະ ການແຫ່ເຂີຍຢູ່ບ້ານໂນນສຳລານ ຫຼືວ່າບ້ານນາກອຍເນາະ. ອັນນີ້ມີການຍາດເຂີຍເນາະ ເກີດຂຶ້ນເລີຍ. ກຳລັງເຂົ້າປະຕູເງິນປະຕູທອງເນາະ ກຳລັງແຍ່ເຂີຍມາ.
ເອີຍ ຈ້າງສີໂລດນະ ຈ້າງສີໂລດດິ ຈ້າງສີໂລດນະເອີຍ.
ສ່ວນເຈົ້າບ່າວເພິ່ນກະເຂົ້າໄປນັ່ງທີ່ພາຂວັນແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຂົ້າມາເພິ່ນກໍຈະເຮັດແບບນີ້ ຄືຕຸ້ມໄປຕາໂລວະ.
ເອົາເຮີ້ຍ ມຶງເອົາບັກໂຊຍໄປໃສ່ໄຟປອມ. ນັ່ງຫ່າງກັນແທ້ຄືປີ້ງປາ. ໂອ້ຍ ອັນຂ້າງກັນຄືປີ້ງປານີ້ເອີຍ. ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມ.
ກຳລັງຊິເຮັດໃບນ້ຳຕານໃນການແຕ່ງດອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າບ້ານສາວຫຼົງສ່ວນໜ້ອຍທີ່ຊິໄດ້ຈົດທະບຽນສົມລົດ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນເຮັດແຕ່ໃບນ້ຳຕານ.
ຝ່າຍຍິງ ແລະ ຝ່າຍຊາຍ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຖືກຕ້ອງ ຊາຍ ດັ່ງນັ້ນ
ຄ່າດອງ 15 ລ້ານ ຖອກ
2 ສະຫຼຶງ
9 ຖອກ 90,000 ເອີຍ 9 ແສນ 9 ລ້ານ.
ມື້ແຕ່ງ ເງິນໂຕ ເງິນໂຕ ບາດນີ້ຍັງຄ້າງເດີ ບາດນີ້ຍັງຄ້າງນີ້ 4 ລ້ານກີບ.
ຄ້າງ 4 ລ້ານ
ຄຳໜັກ 2 ສະຫຼຶງ.
ຄຳ 2 ສະຫຼຶງ ຖອກໄດ້ໃຊ່ເວີຍ ຖອກ 2 ສະຫຼຶງບໍ່ ຫຼືຖອກບາດໜຶ່ງ? ຄ້າງຄຳ 2 ສະຫຼຶງ ຖອກ 2 ສະຫຼຶງ. ມັນກໍຊິອອກມາຖ້າຢູ່ນອກພີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າຢູ່ໃນມັນຮ້ອນແຮງ ອັບເອົ້າ ຫຼາຍຄົນໂພດ. ອອກມາຖ້າ ຊຸມເຮົາກໍຊິອອກມາຖ້າຢູ່ໂຕະເຕັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ເຊົ້ານີ້ມາແບບອັນນະ ບັດນີ້ມາແບບແຂກເລີຍ. ບ່າວແອນ ເຄີຍລະ.
ຟັງແດ່ແມ່ເຖົ້າເວົ້າວ່າເຈົ້າວ່າຮ້ອງແມ່ເຖົ້າແຕ່ຕອນເວົ້ານີ້ບໍ່ຈັກວ່າ.
ຄົນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິໄປສົ່ງໄພ້ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຍິງຂັບລົດເດີ ສາວປູນາ. ເຮີ້ຍ ໃສ່ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເດ້.
ໄປແລ້ວ ໂອ້ຍ ອອກໄປຊື້ໄປ ມັນມີບ່ອນນັ່ງຖ້າ. ໂອ້ຍ ຍ່າງກໍໄດ້.
ໄປສົ່ງເຈົ້າສາວພີ່ນ້ອງ.
ເຕັງແນ່ ບາດນັ້ນຄ່ອຍເຕັງແນ່.
ຂີ່ລົດກະບະຄໍຍາວໄປ.
ຕາຍແລ້ວ ນັ່ງບໍ່ເປັນ.
ເຈົ້າບໍ່ຢາກ ລົງບ້ານລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊຸມເພິ່ນເອົາບ້ານດຽວກັນ ແຕ່ເປັນຄົນລະຄຸ້ມເນາະ ຄຸ້ມໃຕ້ຄຸ້ມເໜືອ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ໄປ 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 ໄປ.
ມ່ວນ.
ແຄ່ ພັນເລີຍ ຂອງຕົ້ນລົງໄປ ເລ່ງແຄ່ເລ່ງ.
ແລ່ນໄວໆ. ມານະມາ. ນັ່ງຕັກຂ້ອຍກໍໄດ້. ເພາະວ່າຫຍອກ. ເຮີ້ຍ.
ເຮີ້ຍ ໃຈບໍ່ແລ້ວທີນະ. ເຮີ້ຍ ມຶງໄປ ໄປ ເລີຍ.
ເຈົ້າສາວເພິ່ນຍ່າງເອົາເອີຍ. ເຈົ້າສາວຍ່າງເອົາພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດເຮືອນເຈົ້າບ່າວແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ລົດມັນໄດ້ລູກເດີ ລົດເດີ.
ລະວັງເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ນີ້ເຈົ້າສາວເພິ່ນກໍມາຮອດເຮືອນເຈົ້າບ່າວແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາເຄື່ອງມາສົ່ງມາແມ່ຍ່າແຫຼະ.
ອ້າວ ໄອ້ສັກ ໄປນັ່ງຫຍັງຫັ້ນນະ?
ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິເມືອແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຈາກອັນມາສົ່ງເຈົ້າສາວແລ້ວ ເຈົ້າສາວເພິ່ນກໍເມືອນຳ ບັດເຈົ້າບ່າວຄືບໍ່ໄດ້ເມືອ ເຈົ້າບ່າວບໍ່ໄດ້ເມືອນຳ ສົງໄສຊິເດິກໆ ຈັ່ງຊີ້.
ເອົາກໍຢ່າໂລດ ເອົາເມືອເຮືອນເອົາ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນ
ລົງໂຄງເຄງຢູ່ເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າສາວຫຼົງຊິໄດ້ເມືອຫຼືບໍ່ເນາະມື້ນີ້ ເພາະວ່າສັນຍານກະບໍ່ມີຈັກຂີດ ຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ອັບຄລິບ. ສາວຫຼົງກະໄດ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ມາກໍມາແຕ່ມື້ຄືນນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ມາກັບອັນນາງປູ ແລ້ວກະນາງອ້ອ ພາກັນມາສາມຄົນ ກະມ່ວນທ່ານຜູ້ຊົມ ມ່ວນສຸດໆແຫຼະມື້ຄືນນີ້ ເພາະວ່າເປັນກັນເອງເບິດ ແບບມີແຕ່ຜູ້ຍິງຫັ້ນນະ ກະແມ່ນສາວຫຼົງເປັນລຸ້ນເອື້ອຍ ແຕ່ກະມ່ວນ. <laughs> ກະມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ ກະຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີ ເພາະວ່າສັນຍານຢູ່ບ້ານເຂົາມັນບໍ່ມີ ບໍ່ມີຈັກຂີດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂະໜາດແຊັດມັນກໍຍັງບໍ່ໄປຫັ້ນນະ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ. ບ້ານເຂົາແຮ່ງກວ່າບ້ານສາວຫຼົງອີກ ບໍ່ມີຮອດຫຼັກສັນ ແບບວ່າຫຼັກສັນຍານມັນບໍ່ທົ່ວເຖິງຫັ້ນນະ. ບ້ານສາວຫຼົງຍັງວ່າໄຄແນ່ ໄດ້ອັນນັ້ນ ຍັງໄດ້ສ່ຳນີ້ສັນຍານຫັ້ນນະ ບ້ານນັ້ນ ໂອ້ຍ ກະຄືວ່າແຫຼະເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຫຼົງກະຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຫຼົງບ້ານນາແດ່ເດີ. ຄລິບແຕ່ເມື່ອວານນີ້ ຫົວແຕ່ມາຈົບໄວ້ມື້ນີ້ເນາະ ຜົມກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແກ້. ບາຍບາຍ.